เมื่อเราทำการจัดการตัวไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราต้องการเอาไปนำเสนอเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอามานำเสนออย่างไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็คือ ไอตัว Camtasia เองเนี่ยนะครับเขาจะเซฟ เมื่อเรา Product เอาไว้แล้วเนี่ยนะครับเขาจะเซฟงานเอาไว้เป็น ลักษณะของ ลักษณะบนโฟลเดอร์อย่างนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ copy copy ไปไว้ในใน เว็บไซต์หรือว่าในแผ่น ซี ดี หรือในใน Handy Drive อะไรต่างๆนะครับไปได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เวลาใช้งานก็คือไปดับเบิลคลิกไฟล์ที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับไฟล์ที่เป็นรูป Internet Explorer เนี่ยนะครับขึ้นไปได้เลย นะครับ แล้วมันก็จะเข้าเป็นหน้าจอที่ที่เราได้เห็นกันอยู่นะเมื่อเมื่อตอนไฟล์แนะนำนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นไปในไฟล์แนะนำแล้วเหมือนกันก็คือการทำให้เป็นลักษณะของเมนู นะครับก็คือเป็นเป็นรูปของ อ ตัวโปรเจกต์ตัวใหญ่ของเรานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นะเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้โปรตัวชุดนี้นะครับก็มีมีตัวช่วยทำเหมือนกันนะครับเรามาดูวิธีการทำกัน นะครับ วิธีการก็คือให้เรากดไปที่ตัวนี้ครับ create WebMenu นะครับเช่นเดียวกันครับมันก็จะมีวิธีการทำ create ซี ดี menu นะครับซึ่งเดี๋ยวจะสอนในส่วนต่อไปนะครับเรามาดู create WebMenu ก่อน นะครับมันจะเปิดหน้าจอของตัว Camtasia Theater ขึ้นมาให้นะครับ วิธีการก็คือเราเพียงแค่เพิ่มไฟล์ลงไป นะครับ ผมกด add นะครับแล้วก็ ตัวนี้ผมขอเพิ่มไฟล์ให้ดูสักสามตัวนะครับ เมื่อเราเพิ่มไฟล์ครบแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถจัดการอะไรกับมันได้บ้างนะครับอันที่หนึ่งก็คือถ้าสมมติเกิดเราเพิ่มไฟล์แล้วลำดับไม่ถูกต้องนะครับเราสามารถ เพิ่มขึ้นและลดลงได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับไฟล์ศูนย์หนึ่งลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับและเช่นเดียวกันก็กลับอยู่ด้านบนแล้วเหมือนกันเมื่อเรากดปุ่มขึ้น นะครับอันที่สองก็คือเพิ่ม image นะครับเพิ่มแทรกรูปภาพเข้าไป นะครับ หรือว่าเพิ่มไฟล์นะครับหรือถ้าเราใส่ผิดแล้วก็ remove ไฟล์ออกไปได้ นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เราสามารถทำอะไรกับมันได้อีกนะครับเราสามารถที่จะ กำหนด ชื่อนะครับ name ก็คือชื่อของตัวเมนูตัวนี้นะครับด้านนี้นะครับขึ้นมาได้นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ได้ได้เลยนะครับ นะครับเป็นไฟล์ที่สองก็คือ นะครับและไฟล์ที่สามก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นเราทำอะไรได้อีกนะครับเราก็เซฟ ตัว theater ตัวนี้เก็บเอาไว้ นะครับ ผมก็กด save and preview นะครับ ก็คือเมื่อเซฟแล้วก็เปิดขึ้นมาให้เราดูนะครับ ผมขอตั้งชื่อเป็น test ก็แล้วกันนะครับ แล้วกดโอเค โปรแกรมก็จะจัดการขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นไฟล์ที่ตัวนำเสนอเลยนะครับขึ้นมาให้เราเห็น นะครับจะสังเกตว่ามีอยู่สามตัวนะครับเราแก้ไขไปสองตัวนะครับในชื่อแล้วก็เราก็ยังไม่ได้แก้ไขอยู่หนึ่งตัวในชื่อเหมือนกันนะครับและทางด้านขวามือก็จะเป็นส่วนของ ไฟล์นำเสนอของเราและเช่นเดียวกันนะครับทางด้านล่างก็จะเป็นปุ่มควบคุม นะครับจะเป็นปุ่มควบคุมตัวนี้ก็ปิดไปได้ นะครับ ในตัว theater ตัวนี้ก็จะเก็บไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ Open ขึ้นมาแก้ไขได้ นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถจะ new ก็คือทำ theater ตัวใหม่เข้าไปได้ นะครับตัวนี้ก็คือการจัดการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง อาจจะเคยเห็นการจัดการ theater ในรูปแบบอื่นๆนะครับก็คืออย่างเช่นการใส่สีใส่อะไรลงไปตัวนั้นเป็นเป็น advance มากขึ้นนะครับตรงนี้ผมขอไม่พูดถึงก็แล้วกัน ครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับ